สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆและอาจารย์ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับผม พบกับผมเกมลำพูนนะครับแล้วก็ นะครับ ในแบบของเราก็คือเจ้าโล่งนะครับวันนี้จะมา test นะครับ test พะเนียดนะครับพะเนียดใบใหม่นะครับก็คือ คอนบนก้านลานนะฮะ ผมได้ทำขึ้นมาเองนะฮะไม่รู้ว่าจะหมานหรือเปล่านะครับยังไม่ได้แรกเริ่มประเดิมหมานเลยนะฮะ ก็จะใช้เจ้าโล่งนะครับเป็นนายแบบของเราฮะวันนี้นะครับลองหมานให้กับ ผมในวันนี้นะฮะ ก็จะขอนะครับ แรงใจจากพี่ๆเพื่อนๆนะครับและอาจารย์ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับช่วยกันเชียร์ช่วยกันลุ้นนะฮะว่า จะได้ ตัวนะครับจะได้แต้มนะครับ จะได้เริ่มนับหนึ่ง ของพะเนียดนี้นะครับแล้วก็ นับ นับสี่นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะนับ นับสี่ นับแต้มที่สี่ของเจ้าโล่งนะฮะ ก็เดี๋ยวยังไงผมจะเอาขึ้นบนนี่นะฮะ บนพุ่มนี่แหละนะครับ ก็ รอลุ้นรอชมแล้วกันนะครับว่า จะได้ เฉลยกลับบ้านไหมนะครับวันนี้ ก็ใกล้ถนนนิดนึงนะฮะต้องขอกราบขออภัยพี่ๆเพื่อนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปแล้วนะครับขึ้นไปพาดไว้ไว้ข้างบนนะครับ แซมแค่นี้ก็น่าจะโอเคแล้วนะครับเนาะเดี๋ยว มาอะไรยังไงก็จะเอาแซมเพิ่มอีกสักกิ่ง <laughs> นะครับผมเดี๋ยวจะ เอาขึ้นพาด เอาแล้วนะครับพี่ๆเพื่อน ผมก็เอาได้เอาขึ้นพาดไว้บนพุ่มนะครับพุ่มเตี้ยๆเนี่ยฮะ ถ้าอยู่ตรงนี้นี่ก็ไม่เตี้ยเท่าไหร่นะครับแต่ว่าพื้นนะครับพื้นกับบน พื้นถนนนะครับ ถนนเขาจะถมสูงนะครับแต่ว่าที่เรายืนอยู่นี่มันจะเตี้ยกว่าถนนนะฮะ เผื่อเสียบเส้าเข้าขึ้นไปก็ จะสูงกว่าถนนนิดๆหน่อยๆนะครับ สูงไม่มากว่าอย่างนี้ดีกว่าเนาะ ก็ รอลุ้นว่านกใหม่นกต่อใหม่ของเรานี่จะขันหรือเปล่าเท่านั้นนะฮะ แล้วก็นก นั่นขาดคำขาดแล้วนะครับ ขนาดเมื่อกี้นี่ยังดิ้นนะครับ ขาดคำขาดแล้วเอาโอเคครับผมอุ่นใจครับผมรอลุ้นแล้วกันนะครับหาที่ซ่อนที่แอบก่อนนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ขัน ขันเสียงเล็กนะครับ แต่ผมไม่ทราบว่า ขันกี่กุกนะครับ <coughs> ผมไม่ทราบว่าขันกี่กุกนะครับ ก็คือช่วงเย็นนี้ผมมีเวลาว่างนะครับ ก็เลย ออกมาแลกเริ่มประเดิมหมันเพนียดใบใหม่นะฮะ ก็ขอแค่ได้ตัวก่อนนะฮะ แต่ว่าก็ยังดีที่นกตัวนี้มีคารมนะครับ ตัวนี้ แต่แต่ว่าจะขันกี่กุก อันนี้ข้อนี้ไม่ทราบนะครับ แต่ที่แน่ๆรู้ว่ามันมีคารมนะฮะ ฟังมัน ขันตั้งแต่ฝั่งขวามือนี่ ปล่อยคารมออกมานะครับ แล้วก็ บินมาเกาะที่ไม้แห้ง ด้านขวามือเอ่อด้านกึ่งกลางนี่นะฮะขออภัยนะฮะ ตรงตรงนี้นะฮะ นี่ครับ ยอดไม้ตรงนี้นะครับ ก็ ระบินบินข้ามไปฝั่งนู้นนะครับ มันตกใจอะไรไม่รู้นะฮะนกนกป่านะครับ แล้วไปไปมาเราบินเข้าพุ่มนี่นะครับ ก็คือพุ่มน่าจะเป็นพุ่มนอนนะครับ ก็คือ อ่านะครับ ก็ จังหวะเหมาะเหม็งนะครับ ที่วางตรงพุ่มนอนเขานะฮะ ตอนนี้ผมก็ประเดิม อ่า แต้มแรกของเพนียดได้แล้วนะครับ แลกหมันเพนียดใบใหม่ได้แล้วนะครับ แล้วก็ เจ้า โล่งนะครับ ก็คือ โล่งนี่ คารมนะครับ คารมเขาอาจจะไม่มีจะเป็นนกโล่งๆนะครับ แต่ถ้าขันแบบนี้นี่เจ้าของโล่งใจครับผม แบบนี้นะครับ ก็ เจ้าโล่งใจนะครับหกห้านะครับ สบายใจนะ <laughs> ถ้าฝึกอย่างนี้ทุกตัวนี่ผมไม่เครียดแล้วครับ แบบนี้ ใจมันได้นะครับ ขนาดนกใหม่นี่เรามาผมไม่เคย แซมเพนียด ที่ที่ที่ป่านะครับ ก็คือผมวันนี้ผม กลัวว่าเวลามีน้อยก็คือ เอามาแซมที่นี่เลยมันก็ตอนแรกมันก็ดิ้นหน่อยนะครับ ถึงว่าตอนที่ที่จะขึ้นอ่าตอนที่ขึ้นเพนียดแล้วใหม่ๆนี่ ก็ว่ากลัวมันจะไม่ขันมันดิ้นนะครับ เพราะว่าเราแซมเพนียดตอนจะเอาขึ้นเนี่ยนะฮะ แต่ไปไปมาพูดไม่ไม่ทันขาดคำนะครับก็ขันให้ฟังเลยเอาโอเคแล้วครับ เจ้าของรู้สึกโล่งใจนะฮะก็เจ้าหกสี่ไปแล้วเจ้าหกห้าขึ้นมาแทนก็ ก็ถือว่าเป็นโชคดีของผมนะครับ ที่ได้นกเล่นทดแทนกันไปนะครับ ก็จะเป็น อ่าเขาเรียกว่าอะไร สืบรุ่นสู่รุ่นนะครับเนาะนกต่อก็ไปต่อนกป่ามาได้ปุ๊บ เราก็ฝึกให้เป็นนกต่อได้นะครับ แล้วก็ เราก็ทำเพนียดขึ้นมาเองนะครับ แล้วก็สามารถที่จะต่อนกติดได้นะครับก็ มันเป็นความตั้งใจนะครับไม่ใช่ว่า จะอวดอะไรนะครับก็คือว่ามันเป็นความตั้งใจของคนเล่นนกนะครับอันนี้เป็นความคิด ความคิดของผมเองความตั้งใจของผมเองนะครับที่ว่า ไหนๆเราก็คิดอยากจะเล่นแล้วนะครับ อ่าเราเราเล่นให้แบบว่า ให้มันครบดีกว่านะครับหมายความว่า อ่านกนกต่อแล้วก็ฝึกเองนะครับเนาะ แล้วก็พะเนียดแล้วก็ทำเองอะไรอย่างนี้นะมันเป็นความความตั้งใจของเรานะครับแต่ถ้าพี่ๆเพื่อนๆหรืออาจารย์ท่านใดนะครับ อ่าทำได้อย่างผมก็ ก็ถือว่าเราคอคอเดียวกันนะครับมาทางเดียวกันนะครับหรืออาจารย์ท่านใดที่ กำลังคิดกำลัง จะทำแบบผมอยู่นะก็ มีความพยายามก็ได้แน่นอนนะครับผมว่าคนเราถ้ามีความพยายามนี่ทำได้แน่นอนนะครับตอนแรกผมก็ทิ้งไปหลายใบมั้งครับ พะเนียดนะครับ ใบที่ทำได้แต่ว่า น้ำหนักไม่ได้หนักเกินนะครับไม่เศร้าไม่ไหว <laughs> ก็ต้องทิ้งนะครับก็ตอนนี้ผม ทำได้นะครับก็ถือว่าเป็น รู้สึกดีใจนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเอานกลงมาดูลายนะครับนกนกเฉลยนะครับผมต้องกราบขออภัยด้วยนะครับบางทีบางครั้งพูดอะไรเลอะเทอะไปก็ ขออภัยด้วยนะครับผมไม่ใช่เป็นการอวดอ้างอะไรสักอย่างนะครับ มันเป็น ความสุขเล็กๆน้อยๆของคนเล่นนกเขานะฮะคนรักนกเขาคนชอบต่อนกเขานะฮะ นะครับ ดูแลตัวสวยมากนะครับตัวนี้ ตัวสวย เดี๋ยวเราจะเอา แกะออกมาแล้วก็ ดูลายกันนะครับ นะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ได้ตัวมาแล้วนะครับ นะครับดูสร้อยคอนะครับ สร้อยหนานะครับ เสียงเล็ก นะครับ คารม แข้งใหญ่นะครับทั้งใหญ่ทั้งยาวนะครับ ตะเกียบเป็นไงแข็งชิดติดเลยนะครับ แข็งชิดติดเลยนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ น้องค่อนข้างดิ้นนิดนึงนะครับปีกจะหลุดไปนะครับ แล้วมันไปติดตรงนะครับตรงปลายตรงปลายนี่นะครับแล้วก็เป็นตัว ตาข่ายมันจะห่อๆกันหน่อยนะครับมันเลยออกยากนะครับ เดี๋ยวนะฮะอุ้ย ไอ้ เราก็เกร็งๆ หางยาวที่สุดเลยนะครับตัวนี้ดูครับอือหือ หนึ่ง สองสามสี่ ห้าหก เจ็ด แปด เก้า สิบสิบเอ็ด เอาใหม่ หนึ่งสองสามสี่ ห้าหก เจ็ด แปด เก้า โอ้ยเนี่ยนะฮะหนึ่งสองสามสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ดจนได้นะครับ น่าจะหลุดไปหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจนะ นะครับแต่ขนปีกนี่หลุดแน่นอนนะครับต้องขออภัยด้วยขอโทษด้วยครับ ปีกข้างซ้ายนะครับ แต้มที่สี่ของเจ้าโล่งนะครับแต้มที่สี่ อันนี้ไม่ต้องขี้นะฮะมันหลุด <laughs> ไม่สวยนะครับน้องเจ็บนะครับเดี๋ยวขี้เยอะเกินก็จะยิ่งหลุดเยอะกว่านี้ <laughs> นะครับเอาแล้วนะครับยังไงก็ ขอขอบคุณนะครับพี่ๆเพื่อนๆที่เข้ามา มาชมคลิปของเราจนจบคลิปนะฮะ ก็ถ้าชอบนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปนะครับได้ทำคลิป ใหม่ๆนะครับให้ชมกันต่อไปนะครับ ยังไงผมขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ